สวัสดีแฟนผีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันนะครับฝากแฟนผีทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยูบรรยากาศแคมป์ผีตึงเครียด เดอะมิเรอร์สื่อของอังกฤษระบุตอนนี้มีนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากสุดถึง 11 คนที่ไม่ต้องการอยู่กับทีมต่อโดยตอนนี้บรรยากาศภายในทัพปีศาจแดงมันเลวร้ายสุดๆและมีการแบ่งก๊กกันอย่างชัดเจนด้วยมีนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากถึง 11 คนที่ต้องการย้ายออกจากสโมสรหลังจากมองว่าพวกเขาไม่มีอนาคตกับทีมอีกต่อไปแล้วตามรายงานของเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมากระแสความร้าวฉานในรั้วปีศาจแดงมันรุนแรงในระดับหนึ่งโดยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่โอเล่กุนาโซชายังเป็นกุนซือของทีมแล้วอย่างเช่นข่าวลือที่บอกว่าแข้งบางคนไม่พอใจที่มีนักเตะส่วนหนึ่งได้ลงเล่นอยู่ตลอดทางที่ฟอร์มหมาไม่แดกจนเหมือนกับว่านักเตะกลุ่มนั้นเป็นอภิสิทธิ์ชนเป็นต้นทั้งนี้เดอะมิเรอร์บอกด้วยว่าตอนนี้บรรยากาศภายในทีมมันแย่มากๆโดยมีนักเตะหลายคนที่รู้สึกผิดหวังกับการคุมทีมของราฟ รานิก ผู้จัดการทีมชั่วคราวพวกเขาไม่ประทับใจเลยกับแท็กติกของนายใหญ่ชาวเยอรมันรายนี้รวมถึงผิดหวังกับคุณภาพของทีมงานผู้ช่วยที่เขาเอามาร่วมงานด้วย นอกจากนี้นักเตะหลายคนที่เคยโดนหมางเมินในยุคของโอเล่กุนาโซชาตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้รับโอกาสมากขึ้นเท่าไหร่นัก จึงทำให้แข้งเหล่านี้รู้สึกผิดหวังกันสุดๆอย่างเช่นเจสซี่ลินการ์ดดอนนี่ฟันเดอร์เบกเอริกไบยี่และดีนเฮเดอร์สันเป็นต้นนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ตอนนี้เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายภายในห้องแต่งตัวตามไปด้วยด้านเดลี่เมลสื่อชื่อก้องโลกอีกเจ้าของเมืองผู้ดีก็บอกว่านักเตะบางคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงขั้นพูดตามตรงว่าตอนนี้ทีมมีบรรยากาศเลวร้ายที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยเจอมาเลยล่ะ และมีนักเตะจำนวนครึ่งหนึ่งที่กำลังไม่มีความสุขมากเท่าไหร่นัก นักเตะรายล่าสุดที่ออกมาเปรยถึงเรื่องนี้ก็คือลุคชอที่เจ้าตัวได้ออกมาพูดหลังเกมพ่ายวูฟแฮมตันว่าตอนนี้นักเตะแมนยูขาดความมุ่งมั่นและไม่ได้เล่นกันเป็นทีมเลยขณะที่ Daily Express สื่ออีกสำนักจากเมืองผู้ดีก็ระบุว่า นักเตะบางส่วนไม่พอใจกับการที่คริสเตียโนโรนัลโดแข้งคนดังมีอิทธิพลมากเกินไปในห้องแต่งตัว จนทำให้เพื่อนร่วมทีมชาติโปรตุเกสและนักเตะที่พูดภาษาโปรตุเกสได้นั้นได้รับผลประโยชน์เป็นพิเศษในสายตาของพวกเขา ริโอชมแข้งแมนยูเล่นดีแค่คนเดียวเกมให้วูฟแฮมตันคาบ้าน ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชื่นชมแข้งปีศาจแดงหนึ่งรายโชว์ฟอร์มโดดเด่นในเกมแพ้วูฟแฮมตันคาโรงละครแห่งความฝันเมื่อวันที่ 4 มกราคม 65 ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราพลาดท่าเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแพ้ให้กับหมาป่าวูฟแฮมตันไป 0-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ล่าสุดริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของปีศาจแดงได้ออกมาชื่นชมฟิลโจนส์แนวรับที่โลกลืมชาวอังกฤษที่ได้กลับมาลงสนามให้กับยูไนเต็ดเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 2 ปี และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ โดยริโอเฟอร์ดินานด์กล่าวว่า สำหรับใครสักคนที่กลับมาจากการร้างสนามไปนานและทำผลงานที่ดีได้ คุณก็ต้องยกย่องคนแบบนั้น ผมดีใจที่เขาผ่านเกมนั้นมาได้โดยไม่มีอาการบาดเจ็บ เขาทำผลงานได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อหลังหายไปนาน ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดังนั้นคุณต้องยกนิ้วให้กับฟิลโจนส์ที่กลับมาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกและเล่นด้วยมาตรฐานแบบนี้ได้ นายมันของจริงนี่หว่า แม้ว่าลูกโหม่งของเขาจะไปเข้าทางปืนของมูตินโญ่จนทำให้ทีมต้องเสียประตูสำคัญแต่ผมคิดว่าเขาเล่นได้อย่างมีคลาสเป็นเวลานานในเกมนี้ อินส์ส่ายหน้าและไม่เห็นด้วยอย่างแรงที่รานิกแต่งตั้งโรนัลโดเป็นกัปตันทีมในเกมพ่ายวูฟ อดีตแข้งคนดังของพรีเมียร์ลีกไม่เห็นด้วยที่กุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับคริสเตียโนโรนัลโด ในเกมที่พวกเขาพ่ายให้กับวูฟในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่โอลด์แทรฟฟอร์ด คริสเตียโนโรนัลโดได้รับความไว้วางใจจากราฟรานิกให้ทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมชั่วคราวแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ไม่ได้ลงสนามในเกมนั้น ซึ่งหลังจบเกมกุนซือปีศาจแดงเผยว่าสาเหตุที่เลือกแข้งดังชาวโปรตุเกสเป็นผู้นำทีมในเกมนี้ เพราะเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์มากที่สุดในสนาม แต่ล่าสุดพอล อินซ์อดีตแข้งดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่เป็นกูรูลูกหนังทางช่อง Sky Sports ได้ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วย พร้อมกับชี้ว่าสกอตต์แม็กโทมิเนมีความเหมาะสมมากกว่าในการเป็นกัปตันทีม โดยบอกว่าถ้าผมเป็นราฟรานิกนะ ผมจะมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับสกอตต์แม็กโทมิเนเพราะผมคิดว่าตำแหน่งนี้ควรดูจากฟอร์มการเล่นและสิ่งที่พวกเขาทำในสนามมากกว่าแม็กโทมิเนเพิ่งจะอายุ 25 ปี มันเป็นช่วงของการเรียนรู้ที่ดีสำหรับเขา แล้วทำไมคุณต้องยกตำแหน่งนี้ให้กับโรนัลโดด้วยล่ะ เขามักจะเดินออกจากสนามตอนทีมแพ้ เขาแทบจะไม่เคยปรบมือและขอบคุณแฟนบอลด้วยซ้ำทุกครั้งที่ทีมเจอกับความปราชัย ทุกคนบ่นว่าและมองว่านั่นคือตัวอย่างและภาษากายที่ไม่เหมาะสม ยิ่งคุณเป็นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์คุณยิ่งจะต้องเดินนำหน้ายอมรับทุกความผิดพลาด และให้เกียรติแฟนบอลด้วยการปรบมือและขอบคุณพวกเขาที่เข้ามาชมเกม ไม่ว่าทีมของคุณจะแพ้หรือชนะ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการเป็นตัวอย่างที่ดี ซึ่งนั่นคือสิ่งที่แม็กโทมิเนกำลังทำอยู่ ดังนั้นคุณควรมอบปลอกแขนให้กับเขา และปล่อยให้เขาลุยในสนามพออินส์กล่าวปิดท้าย แฟนผีเดือดผลงานของทีมแย่แต่ผู้ถือหุ้นปันผล 11 ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรายังคงมีเรื่องดราม่าให้พูดถึงทั้งในและนอกสนาม เมื่อล่าสุดมีเรื่องผิดกาลเทศะขึ้น หลังผลงานบู่พ่ายหมาป่าคารังโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ถึง 24 ชั่วโมง แต่เหล่าบรรดาผู้ถือหุ้นสโมสรต่างยินดีปรีดาที่ได้รับเงินปันผลประจำปีเป็นมูลค่ารวมสูงถึง 11 ล้านปอนด์ รายงานจากซันสปอร์ตเผยว่าตั้งแต่นักธุรกิจเชื้อสายอเมริกันยิวอย่างตระกูลเกลเซอร์เข้ามาครอบครองกิจการสโมสรอย่างเบ็ดเสร็จเมื่อปี 2005 ก็ไม่เคยมีช่วงเวลาใดสร้างความพอใจให้กับเหล่าเรดเดวิลได้สำเร็จมาก่อน มิหนำซ้ำมีแต่ปอกลอกหาความมั่งคั่งเข้ากระเป๋าตัวเอง โดยอาศัยแบรนด์ยูไนเต็ดล่าสุดหลังจากที่ทีมพุ่งชนกับความปราชัยเป็นครั้งแรกในยุคของราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราว แทนที่จะได้ยินข่าวการทุ่มงบประมาณเสริมทัพหน้าหนาว แต่กลายเป็นว่าต้องมารับรู้เรื่องเหล่าผู้ถือหุ้นรับทรัพย์เข้ากระเป๋าจากเงินปันผลมากน้อยตามสัดส่วนการถือครองสิทธิ์สโมสรในตลาดหลักทรัพย์ แม้การปันผลดังกล่าวเตรียมจะแอบทำกันในวันศุกร์ที่ 7 มกราคมที่จะถึงนี้ แต่ข่าวนี้ก็ได้ออกมาสู่สาธารณะหลังเกมเสียท่าต่อวูฟ 0-1 มันเลยยิ่งทำให้สาวกยูไนเต็ดสะอิดสะเอียนกับรูปแบบการบริหารงานของเกลเซอร์แฟมิลี่เข้าไปอีก และยิ่งเมื่อบวกกับวีรกรรมตลอดปี 2021 ทั้งการเปิดขายหุ้นทั้งสิ้น 9.5 ล้านหน่วยทอดตลาดเป็นมูลค่า 137 ล้านปอนด์ แต่ก็เข้ากระเป๋าตัวเองไม่ได้แบ่งให้สโมสรเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา หรือความพยายามที่เป็นหัวเรือในการก่อตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีกร่วมกับเรอัลมาดริดและยูเวนตุส ถึงขั้นส่งเอ็ดวูดเวิร์ด CEO สโมสรเข้าไปเป็นเลขาธิการ คอยดำเนินงานในส่วนการบริหารปีที่ผ่านมาอีกด้วย ดีนะ มีการรวมตัวแสดงพลังของแฟนบอลในหลายสโมสร โปรเจกต์ดังกล่าวจึงล่มไปในที่สุด สิ่งเหล่านี้จึงเป็นการตอกย้ำว่าตระกูลเกลเซอร์มุ่งหวังเพียงหาแต่กำไรจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าจริงใจและผลักดันองค์กรสู่อันดับหนึ่งของโลกตามพันธกิจที่เคยรับปากไว้ในตอนแรก แฮร์รี่แม็กไกวร์จ่อฟิตทันช่วยผีลงบู๊กับวิลล่าศึก FA ครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกลับมาช่วยทีมทำศึก FA ครับปะทะแอสตันวิลล่าในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ หลังพลาดนัดล่าสุดเพราะบาดเจ็บ แม็กไกวร์มีอาการบาดเจ็บที่ซี่โครงทำให้พลาดลงสนามช่วยทีมในนัดล่าสุด ที่เสียท่าแพ้คาบ้านต่อวูฟแฮมตัน นับตั้งแต่ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์ปี 2019 แม็กไกวร์พลาดลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ 7 นัดเท่านั้น ล่าสุด The Athletic สื่อดังของอังกฤษรายงานว่า ปราการหลังทีมชาติอังกฤษจะฟิตกลับมาช่วยทีมอีกครั้งในเกม FA ครับรอบ 3 ที่จะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรับมือแอสตันวิลล่าในวันจันทร์ที่ 10 มกราคมที่จะถึงนี้ ราล์ฟ รังนิกกุนซือผีแดงเปิดโอกาสให้ผู้เล่นของทีมได้พัก 2 วันก่อนกลับมารวมตัวฝึกซ้อมอีกครั้งในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับ ฝากแฟนผีทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ